รัฐมนตรีหญิงเหล็ก ตอนที่ 65 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์สิงขร วงค์จิตติมา ดร.ประจักษ์ศิลป์ นั่งในห้องทำงานด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงราวกับโกรธใครมาสัก10 ปี นายโตคนสวน กับคำแปงคนครัวสองพ่อเมีย รีบเข้าไปหาเจ้านายหนุ่ม ว่าไงครับคุณหนู เวลาเนี้ย คุณราตรีกับพวกเนี่ยสมัครสสเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังออกหาเสียงขนาดใหญ่มันใช้ตึกแถวที่หน้าตลาดสดเนี่ยเป็นที่ทำการพรรคนะครับ ผู้คนยอมรับ เสียงในสลัมเนี่ยมันเอามาทางนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะคนในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนิยมมันมากเลย มันมีผลงานเด่นหลายอย่างเลยนะครับ นี่ถ้าขืนปล่อยให้มันได้เป็นผู้แทนนะมีหวังมันได้ใหญ่ครับเมืองดีๆนี่แหละครับ มันเอาเงินอัดพรรคก็เป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับ คนสวนรายงานเสียงรัว ไม่ต้องกำจัดมันให้ได้ก่อนที่มันจะใหญ่เกินตัวอย่างที่ดงโตว่านี่ผมนี่แค้นมันนัก จากสินทุบกำปั้นลงบนโต๊ะดังโครม คำแปลงรีบสอดคราวนี้คุณหนูต้องเอามันให้อยู่หมัดเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะเราลำบากกันแน่ ผมรู้นะป้าคราวนี้ผมกะเอาตูมเดียวเลยเอาแบบที่มันทำกับคุณพ่อนี่แหละ ป้าว่าดีแล้วล่ะ ถ้ามีให้ป้าช่วยเนี่ยก็บอกนะคะป้าจะทำให้ทันทีเลย เจ็บใจกับมันมากเจ็บใจแทนคุณหนูด้วยนะคะ มันน่ะคืออีนางปีศาจร้ายฆ่าได้แม้กระทั่งท่านประจวบที่แสนดีกับมันให้มันสารพัดสารพันโดยเฉพาะเงินสดก็ได้เป็นร้อยกว่าล้าน ตึกแถวอีกไอ้เรื่องเพชรเรื่องทองดูมันยังทำได้ลงคอ ป้าว่าอย่ารีรอนะคะรีบจัดการมาซะเถอะ เอาละเอาละป้าคอยดูภายในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะว่ามันจะเละกันแค่ไหน ป้ากับลุงต้องช่วยผมทำงานในครั้งนี้ด้วยนะ คุณหนูใช้มาเลยค่ะ คุณลุงกับป้าเนี่ยยอมทำให้คุณหนูทุกอย่าง ขอบใจมากนะ จากนั้น ดร.ประจักษ์ศิลป์ก็ได้อธิบายแผนการคร่าวๆให้กับสองพ่อเมียอันเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของบิดาฟังอย่างคร่าวๆเมื่อโตและคำแปงออกจากห้องไปแล้ว ทายาทของนายประจวบก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังกระหึ่มห้อง <laughs> ราตรีแกคิดจะแย่งอานนท์ไปถึงฉันอย่างนั้นนะไม่มีทาง ฉันรักอานนท์อานนท์แกต้องไปลงนรก ด็อกเตอร์ผู้มีจิตใจวิปริตผิดเพศหลุดปากมาเช่นนี้ ไม่พูดถึงเหตุผลที่ราตรีฆ่าบิดาแม้แต่น้อย จากนั้นจึงพยายามโทรเข้าไปที่สำนักงานพรรคซึ่งราตรีเป็นผู้อำนวยการอยู่กระทั่งโทรติด ฮัลโหล สำนักงานพรรคสภาชาติพัฒนาประจำเชียงรายค่ะ ขอสายคุณอานนท์ประจักษ์สิงห์กอดเสียงพูดลงไปอ๋อสักครู่นะคะอ่ะคุณอานนท์กำลังมาพอดีเลยค่ะ ขอโทษนะคะ จากที่ไหนคะบอกเขาว่าประจักษ์สินโทรมา ฮัลโหลผมอานนท์พูดครับ ทูนหัวนี่ ใจไม้ใช่ละกรรมไปถึงไหนกันนะคะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง รู้ไหมผมคิดถึงหัวใจแทบขาดอยู่แล้วนะ ผมกำลังยุ่งเรื่องสมัครสสนะครับ เรื่องนั้นน่ะผมรู้แล้วล่ะ สมัครเสร็จก็แวะมาบ้างสิ คนคอยเขาก็คอยจะแห้งเหี่ยวตายอยู่แล้วนะ อ๋อนี่อานนท์พรุ่งนี้เนี่ยผมจะทำบุญให้คุณพ่อนะ ครบรอบ2 ปีที่คุณพ่อจากไปเนี่ย คุณจะมาไหมครับ ผมต้องขอตัวนะครับคงไม่ว่ากันนะ ไม่หรอกความจริงอะ คนไม่รู้จักมักคุ้นคุณพ่อจะมาหรือไม่มามันก็ไม่น่าเกลียดหรอกแต่ว่าอีกคนนี่สิราตรีใช่ไหม ก็คือใครล่ะซะนะพรุ่งนี้ จะให้ลุงโตกับป้าคำแปงนะไปบอกนะ ผมไม่อยากจะพูดกับเขาอะ ถ้างั้นผมไม่ไปนะครับ ก็ตามใจคุณสิครับ แต่หลักทำบุญแล้วคุณต้องมาหาผมนะ อานนท์ผมคิดถึงคุณใจจะขาดแล้วรู้ไหม ทุนหัวครับ เดี๋ยวผมจะไปหานะ แล้วเงินทุนหาเสียงล่ะคุณจะเอาอีกไหมล่ะอ๋อยังล่ะครับ ถ้ายังไงผมจะรบกวนทีหลังนะ คุณต้องเป็นสสให้ได้นะทูนหัว ผมยังเสียดายอยู่เลยนะที่ไม่ได้สืบเจตนารมณ์ของคุณพ่อ ถ้าผมทำนะผมจะดันให้คุณเป็นสสให้ได้เลย แต่ว่าคุณลงสมัครเขตไหนล่ะเขต1ครับ ชนกับส่องแสงสสตลอดกาลด้วยอ๋อเขตเนี้ย คนของพ่อยังปิ๋วเลยนะ คุณน่าจะลงเขต2ไม่ก็เขต3นะ คือผมต้องการชนช้างนะครับด็อกเตอร์ ถ้าเกิดว่าผมล้มช้างนี่เนี่ยผมดังแน่ สมมติว่าถ้าล้มไม่ได้ก็แม้แต่เหมือนกันนะครับอุ๊ย ไม่น่าเสี่ยงเลยนะ อานนท์ถ้าต้องการเงินซื้อเสียงเท่าไหร่บอกผมได้นะ ผมให้ทันทีเลย แต่ว่าคุณลงสมัครเขตเนี้ยคู่กับใครเหรอ อ๋อกับราตรีแล้วก็พี่หนานจันนะครับเอ๊ะ ลงคู่กับมันได้ยังไงอีนางปีศาจนั่นน่ะ ประจักษ์ศิลป์หลุดปากออกมา มันเป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับด็อกเตอร์ ผมก็ไม่ได้พิศวาสใครเป็นการส่วนตัวหรอกเชื่อผมสิงั้นก็แล้วกันนะ โอเคนะคุณมาหาผมนะอานนท์ ครับผมไปแน่แต่ขอเวลาผมสัก 2-3 วันนะ ด็อกเตอร์หนุ่มวางหูดีดมือเปราะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เราต้องการอานนท์ออกไปนอกนั้นน่ะใครจะมาติดร่างแหก็ช่างหัวมันช่วยไม่ได้ จากนั้นเรื่องราว2 วันก่อนก็ผุดเข้ามาในหัวของด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์อีกครั้ง ที่ห้องรับแขกใหญ่ โตกับคำแปงสองสามีภรรยาพาร่างร่างหนึ่งเข้ามาในห้องนั้นด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์เห็นแล้วเบิกตากว้างนางอ่อน นี่ แกยังไม่ได้ตายหรอกเหรอค่ะคนยังอ่อนตายยากค่ะ แล้วทำไมถึงไม่ตายสักทีล่ะ เขาเป็นว่าคนเลวอย่างอ่อนเนี่ย ยมทูตท่านไม่ต้องการไปให้ยมโลกนะคะ ก็เลยไม่ยอมเอาไปสักที อ่อนพูดจ้อไม่หวั่นเกรงใดๆจะรู้ว่าคนที่พยายามจับตัวหล่อนไปเพื่อฆ่านั่งจ้องหน้าอยู่ก็ตาม คำแปมรีบเอ่ยคุณหนูคะ อย่าเพิ่งมีโมโหเลยนะคะนางอ่อนเนี่ยมันไม่เรื่องจะบอกคุณหนู เรื่องอะไรรีบพูดมาสิแล้วก็รีบใส่หัวไปซักก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ใจเย็นสิคะคนเราเนี่ยอย่าเพิ่งเข่นฆ่ากันเลยนะคะ อ่อนอาจจะมีประโยชน์ให้กับด็อกเตอร์ก็ได้ งั้นแกก็พูดมาสิ อดีตสาวจากสลัมยิ้มที่มุมปากนิดหนึ่งเชิดหน้า และแววตาอย่างมีลักษณะอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้นะคะ อ่อนเนี่ยไปเป็นเมียน้อยของบโดวิชาญ ท่านทั้งรักและหลงอ่อนมากเลยนะคะ นี่ให้ทหารมาส่งก็รออยู่ข้างนอก ดร.ประจักษ์ศิลป์หันไปสบตากับโตและคำแปง แล้วกลับมาเอ่ยกับอ่อนแล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉันด้วยล่ะ เกี่ยวสิคะทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าดร.เนี่ยคิดที่จะฆ่าอ่อนอยู่แล้วก็ขอให้เลิกล้มความคิดได้เลยนะคะ ผู้การวิชาเนี่ยไม่ไว้ชีวิตด็อกเตอร์แน่ๆค่ะ นี่จบเรื่องของแกแล้วใช่ไหมงั้นก็ไสหัวจากบ้านฉันไปได้ละ นางไพ่ อ่อนกับหัวเราะร่วนเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วเอ่ยออกมาอีกว่าอ่อนรู้นะคะว่าด็อกเตอร์เนี่ยมีอะไรกับคุณอานนท์ อีอ่อนลุงโต ลากคอมาไปเดี๋ยวนี้ โตกับคำแปงย่างสามขุมาต้องชะงัก เมื่ออ่อนหันไปตวาดนี่จะมาแตะต้องตัวฉันใช่ไหมไม่อย่างนั้นนะ ฉันจะทหารถล่มบ้านแน่ นี่ด็อกเตอร์ เรื่องที่ด็อกเตอร์เป็นเกย์เป็นตุ๊ดน่ะ มันไม่รอดพ้นจากการสอดรู้สอดเห็นของฉันไปได้หรอกแรกๆเนี่ยฉันยังสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะว่าฉันเนี่ย พยายามให้ท่าด็อกเตอร์ก็ไม่สนใจจะว่ากามตายด้านก็ไม่ใช่ฉันน่ะสงสัยตอนที่เรื่องราวของด็อกเตอร์มันขึ้นลงจึงได้รู้ว่าเป็นเกย์ยังไงล่ะ แล้วก็ยิ่งแน่ใจก็ต่อเมื่อคุณอานนท์มาบ่อยๆนะนี่แก มันก็จะแต่งงานคุณราตรีทั้งสองนอนร่วมห้องกันมานานแล้ว แกว่าอะไรนะน้องออน จากสินถามมาลุกขึ้นอย่างลืมตัวซึ่งเข้าทางปืนน้องอ่อนแล้วคราวนี้ คุณอานนท์กับพี่ราตรีเนี่ยจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ล่ะค่ะตอนนี้นอนห้องเดียวกันด้วย เป็นไปได้ยังไงนะมันเคยเป็นเมียน้อยพลโทวิชาญพ่อของอานนท์เนี่ยฉันสืบรู้มานะ มันเป็นไปแล้วค่ะด็อกเตอร์ ท่านนายพลเนี่ยนะคะ ฝ่อไปพักหนึ่งเลยล่ะค่ะแต่เวลานี้ยอมแพ้คุณอานนท์ไปแล้วบัดซบที่สุดนี่ด็อกเตอร์คะ อ่อนนั้นมีแผนที่กำจัดพี่ราตรีนะ จะลองฟังดูหน่อยไหมล่ะคะ แล้วแกอยากจะกำจัดมันทำไม ก็อยากให้ไปพ้นทางของอ่อนนะสิ เพราะว่าอ่อนตอนนี้น่ะ ตกเป็นเมียของท่านนายพลแล้ว แต่ว่าแผนเนี้ยอ่อนขอมอบให้ด็อกเตอร์ทำนะคะ ถ้าไม่ทำคุณอานนท์ก็อาจจะแต่งงานกับพี่ราตรีแล้วก็อยู่กินอย่างเปิดเผยก็ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นแกก็บอกมาซิว่ามีแผนการอะไรเป็นอย่างไร อดีตเด็กสาวจากสลัม เริ่มบอกแผนการทุกอย่างให้กับด็อกเตอร์รู้ แล้วหล่อนก็รีบออกจากคฤหาสน์หลังโตมาขึ้นรถจิ๊บทหารซึ่งคนขับยศ10 โทนั่งประจำที่คนขับรออยู่หมู่กลับเลยนะ แล้วคุณอ่อนว่าจะไปตลาดล่ะครับไม่ละ ฉันต้องการกลับค่าย แวะสรรพวุธด้วยนะ ได้แล้วครับ บอกคนขับเสียงแข็งตามแบบฉบับทหารผู้เคร่งวินัย ในที่สุดเราก็ยืมมือด็อกเตอร์จัดการกับพี่ราตรีได้สำเร็จ นี่คิดจะกำจัดเราอย่างนั้นเหรอของเราที่หลังมันดังกว่าอย่างนี้ละเว้ย อ่อนคึ้มอกคึ้มใจในที่สุดจิ๊บพามาจอดที่หน้าสรรพวุธ อ่อนเดินหายเข้าไปนานครึ่งชั่วโมงก็ออกมาขึ้นรถอีกครั้งกระทั่งมาถึงบ้านพักเมื่อเวลาเที่ยงพอดี พลโทวิชาญ กำลังกลับเข้าบ้านและถอดเสื้อเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับถามไปไหนมาเหรออ่อน ไปพบดร.ประจักษ์ศิลป์มาค่ะ แล้วไปพบทำไมล่ะ ก็ไปเจรจาเรื่องที่อ่อนเคยเรียนท่านตอนที่อ่อนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆไงล่ะคะ แล้วด็อกเตอร์ว่าอย่างไงบ้างล่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะก็คงเกรงบารมีของท่านนะ อีกอย่างหนึ่งก็ได้พูดจากันแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะ อ่อน พลโทวิชาญยื่นหน้าเข้ามาเธอรู้หรือยังว่า อานนท์กับราตรีนะมาสมัครผู้แทนเขตหนึ่งอำเภอเมืองของเราเนี่ยแหละ แล้วใครอีกคนไม่รู้อยู่ตรงกลาง ฉันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นลงหนังสือพิมพ์ทีวีพูดกันใหญ่เลยนะ วิชาญพูดด้วยซุ้มเสียงชนิดหนึ่งอ่อนนั่งอีกทันทีเพราะมาจากสลัมความรู้น้อยเลยเก็บความรู้สึกไม่มิด ดีที่พึมพำในใจ ชื่นชมไปเถอะแค่คืนนี้ก็เดี๋ยวนั่นแหละวันพรุ่งนี้จะไม่มีพี่ราตรีอยู่ในโลกอีกต่อไปแล้วนะ คนดังนี้ค่ะท่าน ถ้าจะเอาไงก็บอกอ่อนเถอะค่ะ ฉันอะเดี๋ยวว่าจะเกณฑ์ทหารทั้งค่ายรวมทั้งทุกเมที่มีสิทธิ์ออกเสียงน่ะ ไปเทคะแนนให้กับเจ้านนท์กับราตรีนะสิ นี่แสดงว่ายังอะไรพี่ราตรีอยู่ใช่ไหมคะ นี่ฉันบอกแล้วนะไงว่าอ่อนว่าฉันลืมราตรีไม่ได้หรอก แล้วอ่อนล่ะคะ ถามเสียงห้วน ใบหน้าหงิกงามงอขึ้นมาทันทีส่วนอ่อนนะเหรอ ฉันก็มีความสุขอะนะแต่เทียบกับราตรีนะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันน่ะเป็นทหารพูดตรงไปตรงมาแบบนี้แหละ หิวละมีอะไรกินบ้างเนี่ยมีค่ะเชิญที่โต๊ะเลยค่ะ บอกซุ้มเสียงห้วนเช่นเดิมอ่อนกัดฟันตลอดเวลา เมื่อพลโทวิชาญพูดถึงราตรีโดยไม่เกรงใจไม่เห็นหัวหล่อนเลยแม้แต่น้อย สร้างความเครียดแค้นให้กับหล่อนหนักเข้าไปอีก เช้าวันนี้ที่สำนักงานพรรคจะพาชาติก้าวหน้า ราตรีสั่งประชุมผู้สมัครสสลูกทีมของตนเองทั้งหมด รวมทั้งอาสาสมัครนับจำนวนได้30 คน ซึ่งมาจากบ้านใหม่ราตรีที่ตั้งใจมาช่วยหาเสียงโดยเฉพาะขนข้าวขนของมานอนที่นี่เลย โดยอยู่ในความควบคุมของนานจันทร์ญาติพี่น้องของราตรีจากอำเภอแม่จางอีก12 คน คนของนายชนะและนายสุรินทร์อีกนับสิบซึ่งทั้งหมดที่มาต่างมีรถยนต์มาช่วยหาเสียงเช่นกัน ห้องประชุมคับแคบไปถนัดตาเมื่อคนนับร้อยเข้ามานั่งประชุมอาสาสมัครนั่งกับพื้นเพราะเก้าอี้ไม่พอนั่งผู้สมัครทั้ง7นั่งเก้าอี้ราตรีเริ่มกล่าว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจพี่น้องที่มาช่วยพวกเรา ทั้งญาติๆของฉันจากแม่จาน และพี่ๆน้องๆจากบ้านใหม่ราตรี รวมไปถึงคนที่มาจากฝั่งของคุณชนะและก็จากคุณสรินด้วยนะคะ วันนี้ ฉันรู้สึกตื้นตันใจค่ะ และอยากบอกพวกเราว่าจะให้เบี้ยคน100 บาทต่อวันนะคะ ชายคนหนึ่งจากบ้านใหม่ราตรีรีบลุก คุณราตรีครับพวกเรา30 คนที่มาจากบ้านราตรีนะเต็มใจมาช่วยแต่ขอรับเงินจ้างรางวัลอะไรทั้งนั้นนะครับ จะช่วยจนกว่าวันสุดท้ายของการหาเสียง พวกเราซึ้งในบุญคุณของคุณราตรีที่ทำให้เรามีที่อยู่ที่กินนะครับ เฮ้ยไอ้จ้อย ฟังคุณราตรีพูดก่อนนั่งลง นานจันรีบปราบลูกน้องตัวเอง คืออย่างนี้นะคะ เบี้ยเลี้ยงคนร้อยเนี่ย ให้ทุกคนเพื่อซื้ออาหารกิน3 มื้อค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตะลอนไปทุกอำเภอในเขตหนึ่ง แล้วก็พักวัดหรือพักบ้านสจฐานเสียงของเรานะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องมีเงินซื้อข้าวกินนะคะ มันไม่ใช่เงินสินจ้างรางวัลอะไรอย่างที่คิดหรอกนะคะ ตัวดิฉันเองก็ตะลอนหาเสียงไปทั่วค่ำไหนนอนนั่นเหมือนกัน เงินค่าน้ำมันรถกับค่ารถชำรุดเสียหายนั่นน่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ไว้ต่างหากนะคะและจะให้ทั้งเดือนเลยนะคะ เข้าใจแล้วนะทุกคน และก็ต้องรับนะคะไม่อย่างนั้นจะเอาอะไรกินนะคะ เพราะว่าเราต้องทำงานกัน3 เดือนเต็มๆกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่มีเสียงคัดค้านอีก ต่อไปเมื่อราตรีแจ้ง สำหรับพี่น้องที่เอาปิกอัพมาช่วยเนี่ยทางเราจะออกค่าน้ำมันแล้วก็ค่าสึกหรอให้นะคะ ถ้าเกิดว่ารถเนี่ยชำรุดเสียหายเราจะซ่อมให้ทั้งหมด ครับก็สุดแท้แต่คุณราตรีเห็นสมควรนะครับแต่ว่าพวกเราทุกคนเต็มใจมาช่วยจริงๆเจ้าของรถปิกอัพคันหนึ่งเอ่ยขึ้น ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยใจจริงนะคะ เรื่องการเงินทั้งหมดเนี่ย ขอให้มาเบิกกับพี่หนานจันเมื่อเลิกประชุมแล้วนะคะ ส่วนป้ายโฆษณาที่ติดข้างรถ ฉันสั่งให้เขียนไว้หมดแล้ว และให้ไปหามวยได้เลย จะได้ช่วยกันติดที่กระบะรถ นนท์ยุทธสถิตมีอะไรชี้แจงอีกก็พูดได้เลยนะ อานนท์รีบเอ่ยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละ2 คน วิ่งตามกันไปในอำเภอนั้นๆแล้วจะมีคนตามรถไปอีกคันละ5 คนนะครับ เพื่อที่จะไปติดโปสเตอร์ตามเสาไฟฟ้า และตามสถานที่ที่ควรติดและประสานงานกันแต่ละอำเภอ ซึ่งสจ.จะจัดมาสมทบอีก3 คันนะครับ และเรื่องรถตระเวนติดโปสเตอร์เนี่ยพี่หนานจันจะประชุมอีกทีนะ หลังจากที่เรายกป้ายใส่กระบะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากก็คือ เมื่อเราไปถึงอำเภอที่ไหนก็ตามนะครับ เราต้องรีบเข้าหาสจ.ฐานเสียงของเราทันที เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง นอนบ้านสจ.เนี่ยแล้วก็อย่าพยายามรบกวนอะไรเขา เอาไปเลี้ยงที่ได้เนี่ยไปซื้อหากินกันเองเข้าใจไหมครับ เสียงขานรับเข้าใจดังกระหึ่มครับผมนะครับ เรื่องใบปลิวเดี๋ยวทุกคนมาเบิกกับผม ผมจะสอนอีกทีนึงว่าอันไหนใบปลิวอันไหนต้องติดแล้วก็ต้องติดอย่างไร และที่แบบไหนที่เราไม่ควรติดนะครับ สำหรับผมนะครับ รับผิดชอบด้านหัวคะแนนคะแนนของเรานะส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่นะครับก็มีพวกสจ.เป็นหัวหน้าคะแนนใหญ่ให้กับเราหากไม่ได้นี้ก็ติดต่อท่านสจ.ได้เลย คุณราติกับพวกเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะติดต่อผ่านสจ.ถึงพี่น้องทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้จำเอาไว้ว่าเราเนี่ยอย่าห่างจากสจ.เด็ดขาดนะครับสถิตเอ่ยขึ้น ท่านอาชนะลุกขึ้นบ้างส่วนผมนะครับรับผิดชอบนโยบาย พี่น้องทุกคนที่มาช่วยงานของเราอย่าสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านเขานะครับ อย่าเช่นอย่าเปิดเครื่องขยายเสียงอยู่ที่เดิม เว้นแต่ว่าเราจะปราศัยเรื่องความประพฤติของพี่น้องก็เหมือนกันนะครับสำคัญมากๆอย่าเที่ยวไปจีบสาวชาวบ้านอย่าดื่มจนเสียกิริยาอย่าคุยโวโอ้อวดนะครับ แต่ถ้าตรงกันข้ามเนี่ย พรรคคู่แข่งของเรานั่งดื่มกินอยู่ไหนให้พวกเราเนี่ยรีบหลบหลีกไปให้พ้น เข้าใจแล้วนะครับ สุรินทร์พูดบ้าง ผมรับผิดชอบด้านการโฆษณาครับพี่น้องทั้งหมดเนี่ยจะต้องคัดเลือกคนในทีมขึ้นมาเลือกคนที่พูดเก่งประจำรถนะครับ คันหนึ่งเนี่ยผมจะสอนวิธีการพูดให้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นให้แต่งตั้ง โฆษกประจำรถมาพบผมที่ชั้น2นะครับ ผู้สมัครทุกคนที่รับคนละหน้าที่ลุกขึ้นชี้แจงคร่าวๆส่วนรายละเอียดนั้น ต้องไปพูดเฉพาะกลุ่มอีกทีหนึ่งเช่นการปิดป้ายโฆษณาการโฆษณาของรถแต่ละคันด้วย อาสาสมัครทั้งหมดร่วม70ชีวิตต่างออกจากห้องไป เมื่อหนานจันทร์นำออกไปเพื่อเบิกเงินค่าใช้จ่ายต่างๆสุรินทร์และชนะออกไปด้วย มุย ซึ่งเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากราตรีและอานนท์ให้เป็นหัวหน้าติดแผ่นป้ายโฆษณาที่กระบะรถทุกคันที่มาช่วยก็ออกไปรอที่ป้ายแล้วเช่นกัน ในที่นั้นจึงเหลือราตรีอานนท์ยุทธและสถิต ทั้งสี่จึงได้ปรึกษาหารือกันด้วยเสียงอันเบา เราจะพบกันทุกเย็นของวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือกันเรื่องต่างๆยุทธเอ่ยก่อน ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องปรึกษาหารือกันเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นทางมือถือนะคะทุกคนอย่าลืมชาร์จแบตให้เต็มด้วยนะ ราตรีบอกเพราะเวลานี้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแม้แต่นานจัน ก็มันเหมือนมีหูทิพย์อันวิเศษสุดสถิตจึงพูดขึ้น ก็แล้วแต่คนนาทีเจ้านนท์แล้วก็พี่หนานเนี่ย ต้องมาช่วยหาเสียงให้เขตพวกผมด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราใหม่ต่อพื้นที่กันมาก บางครั้งผมก็ยุดก็เหงาเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลย ได้สิ แต่ฉันกับทุกคนจะยกทีมมาช่วยเป็นครั้งๆไปนะ อย่าเพิ่งเหงาสิยุทธ ผมก็ต้องขอไปดูงานที่รับผิดชอบก่อนนะครับถ้ามีอะไรก็สั่งมาได้เลย สองสายลุกขึ้นเพื่อจะไปปฏิบัติหน้าที่ของตนและแอบปลายตาไปมองอานนท์นิดนึง หยุดเข้าไปใส่หน้าสหายรักว่าไงเพื่อน เหยียบเรือสองแคมสนุกไหมวะอ๋อถ้าสนุกทั้งมันเลยวะอานนท์สวนทันที ว่าหยุดหาเสียงเมื่อไหร่แกกับฉันเจอกันหน่อยนะเว้ยโอ๊ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอเว้ยเดี๋ยวนี้เลยก็ได้อายุธเอาหน้ายุทธสถิต พายุทธไปราตรีรีบห้ามสถิตพายุออกไปจากห้องประชุม อานนท์นั่งกระดิกเท้าหน้าตาย นี่เกือบเพลแล้วนะยังไม่ไปอีกเหรอ เดี๋ยวไม่ได้บุญเอานะ นี่คุณหมายถึงงานบุญครบรอบ2 ปีคุณไปจบนั่นเหรอ ก็ใช่นะสิจะมีอะไรอีกล่ะ วันครบรอบผัวตายทั้งที ถ้าเมียไม่ไปเป็นประธานมันก็ดูกระไรอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ คุณไม่ต้องมาเสือกสายได้ส่งฉันหรอก พูดพร้อมกับลุกพรวดพราดใบหน้างามงอทันที หาว่าผมเสือกสายส่งได้อย่างไร แล้วมันจริงไหมล่ะ ทำบุญผัวตายทั้งทีเมียไม่ยอมโผล่หน้าเลย ผีผัวจะมาสุขได้ยังไงที่คุณหยุดพูดสักทีได้ไหมฉันเกลียดคุณ กระแทกเสียงและเดินลงส้นออกไปจากห้องนั้น อานนท์หัวเราะร่วนไล่หลังเสียงดังราตรียิ่งแค้นใจหนักเข้าไปอีก ไปที่รถตู้คันใหม่เอี่ยมขับออกไปด้วยเกียร์กระชากหล่อน คล้ายได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของอานนท์ดังไล่หลังอยู่ไม่ขาดสาย ทำให้หงุดหงิดหนักเข้าไปอีก ด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ นั่งเอเต้อยู่ห้องโถง โดยมีนายโตกับนางคำแปงนั่งกับพื้นตรงหน้า สัญญาณโทรศัพท์มือถือดังขึ้นนายประจักษ์ศิลป์คว้าไปกดโฟนฮัลโหล ด็อกเตอร์เหรอคะนี่อ่อนนะคะว่าไง ตอนนี้พี่ราตรีขับรถออกไปจากตึกแถวหน้าตลาดสดกำลังมุ่งหน้ามาที่บ้านด็อกเตอร์นะคะ ดีมันออกจากย่านชุมชนก่อน ถึงบ้านฉันสัก200 เมตรละกัน ทุกอย่างจะเรียบร้อยตอนนี้น่ะเธอตามมาได้เลย ค่ะ นี่เธออย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะ ไม่หรอกค่ะอ่อนสั่งให้สี่ล้อเนี่ยตามห่างๆ อ่อนก็รอฟังเสียงโทรศัพท์เหมือนกัน แล้วคนของเธอน่ะวางใจได้แค่ไหนโอ้ยหายห่วงค่ะไม่งั้นจะอยู่สัมภวุฒิได้อย่างไร ยิ่งเงินดีแบบนี้ด้วย เที่ยงนี้น่ะเดี๋ยวรู้กันนะเอ๊ะด็อกเตอร์ พี่ราตรีหายไปไหนไม่รู้แล้วค่ะรถอ่อนติดไฟแดงค่ะ ไม่เป็นไรหรอกระเบิดเวลามาทำงานของมันตามที่กำหนดไม่ใช่หรือก็ใช่ค่ะ จากนั้นเสียงอ่อนก็เงียบไป ประจักษ์ศิลป์วางโทรศัพท์มือถือลงเช่นกัน ด็อกเตอร์หนุ่มเกควีนจ้างทหารสัมภวุฒิ ที่มีอ่อนเป็นตัวประสานงานให้วางระเบิดเวลาไว้ในรถตู้ของราตรี โดยประจักษ์ศิลป์ออกอุบายให้นายโตกับนางคำแปงไปบอกราตรีถึงที่ทำการเพื่อให้มาทำบุญครบรอบ2 ปีในวันที่ประจวบเสียชีวิต ด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์กำหนดให้ราตรีตายเพราะระเบิดเช่นเดียวกับบิดาของเขา ที่เข้าใจว่าราตรีเป็นคนวางแผนเช่นกัน ลึกไปกว่านั้นประจักษ์ศิลป์กลัวราตรีจะแย่งอานนท์ไปจากเขาเลยวางแผนสังหารโหด พอในช่วงจังหวะนั้นอ่อน ผู้ซึ่งคลั่งแค้นราตรีที่ปลดออกจากร้านทำผม ฐานอมเงินค่าทำผมและพาผู้ชายมานอนที่ห้องไม่เว้นแต่ละคืนนั้น อ่อนจะช่วยวางแผนอีกต่อหนึ่งไม่รู้ว่าอ่อนเข้าทางปืนของประจักษ์ศิลป์หรือประจักษ์ศิลป์ไปเข้าทางปืนของอ่อนกันแน่ หนูทำไมนางอ่อนมันเดินเงียบเสียงแบบนั้นล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะลุงโตไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวคงได้ยินเสียงรถระเบิดเองนั่นแหละเราตั้งเวลาไว้10 นาที มันจะมาระเบิดห่างจากเราราวๆ200 เมตรนะ แล้วเราก็เตรียมฉลองได้เลย เขาว่า เสียงกังวานมีรอยยิ้มพราวเต็มหน้าทว่าสองพ่อเมียกลับยิ้มไม่ออกคำแปงถามเบาๆ แล้วทำไมคุณหนูให้มาระเบิดเอาใกล้ๆบ้านล่ะคะ ไม่กลัวมีใครสงสารเลยเฮ้ย ป้าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะ ที่ผมให้มาระเบิดใกล้ๆบ้านเนี่ยเพราะผมอยากเห็นร่างอันแหลกเละของมันนะสิ มาทำคุณพ่ออย่างไรมันก็ต้องได้รับการแบบนั้นนะ ที่ใส่ใจผมไง <laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นป้าก็ไม่สงสัยอีกต่อไปละค่ะ แต่นี่มันเกิน10 นาทีไปแล้วนี่นะครับคุณหนูทำไมมันยังไม่ได้ยินเสียงระเบิดใกล้ๆบ้านแล้วสักทีล่ะ นางราตรีมันจริงหรือเปล่าครับนายโตสงสัยขึ้นมา แผ่นดินไหวเยือกหนึ่งครั้ง เมื่อเสียงระเบิดดังกึกก้องขึ้น ดร.ประจักษ์ศิลป์ นายโตนางคำแปง หงายประงาบไปข้างหลังทั้งสามคนเพราะมันระเบิดขึ้นที่ประตูบ้านนี่เอง คนทั้งสามหูอื้อหน้ามืดล้มระเนระนาด แม้ไม่โดนสะเก็ดระเบิดแต่ด้วยแรงอัดทำให้กระเด็นไปคนละทิศคนละทางในที่สุดคนทั้งสามก็ตั้งตัวได้ลุกพรวดพราดคุณหนูคุณหนูเป็นยังไงบ้าง นายโตและลำมาลักถลันเข้าไปจับมือจับแขนของนายน้อย เช่นเดียวกันนางคำแปงเข้ามาประคบประงมประจักษ์ศิลป์ ทำไมมันถึงได้ดังมากเลยนะครับลุงเขาถามเสียงสั่นรัวใบหน้ายังไม่หายตกใจคิดว่ามันระเบิดใกล้ๆนี่เองนะครับคุณหนู คุณหนูกายมันระเบิดห่างสัก200 เมตรไม่ใช่เหรอครับก็ใช่นะ ทหารช่างเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ทำไมมันถึงได้ระเบิดแค่บ้านเราอย่างนี้ล่ะจนเราสามคนกระเด็นกระดอนหูอื้อตาลายไปหมด ฉับพลันนั้น สาวใช้ก็หืดกระหอบเข้าไปในห้องรับแขกท่านแย่แล้วค่ะมีรถระเบิดที่ประตูบ้านเราฮะ รถใครระเบิดประจักษ์ศิลป์ถามเสียงดังไม่ทราบค่ะสาวใช้ตอบเสียงสั่นใบหน้าตื่นตระหนกสุดขีด คุณหนูครับเราไปดูกันเถอะ ถึงนายโตไม่บอกประจักษ์ศิลป์ก็พรวดพราดออกมาอยู่แล้ว ภาพที่ประตูบ้านอันรอยเวลานี้พังยับ ไฟลุกโชนที่รถตู้คันหนึ่งซึ่งพังยับเยินเช่นกัน คนทั้งสามเข้าไปดูใกล้ๆทั้งต้องหลุดปากมาพร้อมกัน รถนางราตรี เหตุที่ทั้งสามรู้ว่าเป็นรถของราตรีก็เพราะว่าวางแผนการไว้ทุกอย่างที่จะระเบิดทั้งคนทั้งรถ โดยหลอกว่าจะมาทำบุญครบรอบวันตายของนายประจวบครบ2 ปี แล้วนั่นไงทั้งสามสะใจแต่ก็น่าเสียเมื่อมาระเบิดเอาที่ประตูบ้านเหตุว่ามันเกิดใกล้ตัวไปหน่อย ทำไมล่ะคะคุณหนู คำแปงถามเสียงรัวเร็วปือ เอ้านั่นรถตำรวจสายตรวจหัวปิงปองมาแล้ว นายโตตะโกนดังขึ้นเมื่อตำรวจสายตรวจจักรยานยนต์ซ้อนกันมา2 นาย เข้ามาที่เกิดเหตุแล้ววิทยุสั่งรถดับเพลิงมาเดี๋ยวนั้นเลย เสียงบอกรถดับเพลิงก็เปิดสนั่นลั่นเมืองตรงมาที่แห่งนั้น